สสารมืดเป็นอะไรได้บ้าง สสารมืดเป็นสสารรูปแบบหนึ่งที่ไม่มีปฏิกิริยากับแสงหรือการแผ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มันทำให้เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยกล้องโทรทรรศน์หรือเครื่องมืออื่นๆที่ตรวจจับด้วยแสง และการมีอยู่ของมันถูกเสนอขึ้นเป็นครั้งแรกโดยนักดาราศาสตร์ชาวสวิส คุณ Fritz Zwicky ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เมื่อคุณฟริตสังเกตเห็นการเคลื่อนที่ของดาราจักรที่อยู่ในกระจุกดาราจักร มันไม่สอดคล้องกับปริมาณของสสารที่มองเห็นได้ที่อยู่ในกระจุกดาราจักร ในปัจจุบันเราสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของสสารมืดได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการหมุนรอบของกาแล็กซี่ การกระจายตัวของมวลที่อยู่ในกระจุกกาแล็กซี่ และการแผ่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล มันสามารถประมาณการได้ว่าสสารที่เรามองเห็นอยู่ได้มีเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสสารและพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ในจักรวาล ถึงแม้ว่าพวกเราจะสามารถรับรู้ถึงการมีอยู่ของมันได้ แต่ว่าธรรมชาติของสสารมืดมันก็ยังคงเป็นปริศนา นักวิทยาศาสตร์ได้เสนอทฤษฎีต่างๆ เพื่ออธิบายองค์ประกอบของสสารมืด รวมไปถึงอนุภาคที่แปลกใหม่เช่นอนุภาควิมป์ อนุภาคขนาดใหญ่ที่มีปฏิสัมพันธ์อย่างอ่อน และการค้นหาอนุภาคของสสารมืดว่ามันคืออะไรกันแน่ เป็นหนึ่งในงานที่นักวิจัยด้านฟิสิกส์ได้ให้ความสนใจในปัจจุบัน โดยมีการทดลองเกิดขึ้นทั่วโลก เพื่อตรวจจับการมีอยู่ของอนุภาคเหล่านี้ และการทำความเข้าใจเกี่ยวกับสสารมืด มันมีความสำคัญต่อความเข้าใจโครงสร้างและวิวัฒนาการของเอกภพ สสารมืดเป็นอะไรได้บ้าง อนุภาควิมป์ เป็นอนุภาคขนาดใหญ่ที่มีปฏิสัมพันธ์อย่างอ่อน มันเป็นอนุภาคในสมมติฐานที่เป็นตัวเต็งสำหรับสสารมืด อนุภาควิมป์มันมีปฏิสัมพันธ์กับสสารปกติเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งทำให้มันตรวจจับได้ยาก อย่างไรก็ตามผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงที่สามารถสังเกตได้เป็นหลักฐานทางอ้อมสำหรับการมีอยู่ของพวกมัน และแนวคิดวิมป์ถูกเสนอขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อแก้ปัญหามวลที่หายไปในเอกภพ ปริมาณของสสารที่มองเห็นได้ในเอกภพ มันไม่เพียงพอที่จะอธิบายผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงที่สังเกตได้ ยกตัวอย่างเช่น การหมุนของดาราจักร และพฤติกรรมของกระจกดาราจักร มวลที่หายไปนี้ คาดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับอนุภาควิมป์ คาดว่าอนุภาควิมป์มีมวลตั้งแต่ สองถึงสามร้อย เท่าของโปรตอน มันเป็นอนุภาคที่เสถียรและมีอายุที่ยืนยาว พวกมันถูกสร้างได้ในเอกภพในยุคแรก ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Freeze Out ซึ่งพวกมันจะถูกสร้างขึ้นด้วยพลังงานจำนวนหนึ่ง และเมื่อเอกภพขยายตัว อนุภาคนี้มันจะเย็นตัวลงอย่างมาก ทำให้พวกมันแทบจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับสสารอื่น แอ็กซิออน เป็นอนุภาคที่ถูกเสนอขึ้นครั้งแรกในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อแก้ไขทฤษฎี Strong Nuclear Interaction Theory แอ็กซิออน เป็นอนุภาคที่เบามาก มีปฏิสัมพันธ์กับสสารน้อยมาก ทำให้ยากต่อการตรวจจับโดยตรง และสามารถกำเนิดขึ้นในเอกภพในยุคแรก ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Freeze Out เหมือนกับอนุภาค วิมส์ Stealth Neutrino มันเป็นนิวตริโนในสมมติฐานที่ไม่เหมือนกับนิวตริโนทั่วไป นิวตริโนเป็นอนุภาคของอะตอมที่ทราบกันอยู่แล้วว่ามันมีอยู่ในอิเล็กตรอน มิวออน ในเอกภพ พวกมันสามารถถูกผลิตขึ้นได้ในกระบวนการต่างๆ เช่น ปฏิกิริยานิวเคลียร์ และการสลายตัวของอนุภาค และแนวคิด สตีลนิวตริโน มันถูกเสนอขึ้นครั้งแรกในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพื่อเป็นหนึ่งในทางออกที่เป็นไปได้สำหรับมวลที่หายไปในเอกภพ ปริมาณของสสารที่มองเห็นได้ในเอกภพ มันมีไม่เพียงพอที่จะอธิบายผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงที่สังเกตได้ และใช่ มันสามารถผลิตได้ผ่านเอกภพในยุคแรก ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Freeze Out Dark Photon หรือว่าโฟตอนมืด เป็นอนุภาคสมมุติที่คิดว่าอาจจะเป็นส่วนประกอบของสสารมืด พวกมันถูกคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นเกจโบซอน คล้ายกับโฟตอนที่เป็นสื่อกลางของแรงสนามแม่เหล็กไฟฟ้า แต่มีการเชื่อมต่อที่อ่อนกว่ามากเมื่อเทียบกับสสารปกติ เชื่อกันว่าโฟตอนมืดมีปฏิสัมพันธ์กับอนุภาคสสารมืด และอาจเป็นสาเหตุสำคัญของการสลายตัวของอนุภาคสสารมืด นอกจากนี้อาจเกิดขึ้นจากการชนกันที่มีพลังงานสูง เช่น การชนกันที่เกิดขึ้นในเครื่องเร่งอนุภาค เนื่องจากมันมีปฏิสัมพันธ์ที่น้อยมากกับสสารอื่น มันจึงตรวจจับได้ยาก และนอกจากนี้ยังมีอนุภาคอื่นๆ อีกมากมายที่เป็นตัวเลือกให้กับสสารมืด เช่น กราวิตินอส นิวตริโนส หรืออนุภาคอื่นๆ และในการตรวจจับอนุภาคเหล่านี้ นักวิทยาศาสตร์ใช้วิธีการต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเร่งอนุภาค เครื่องตรวจจับที่อยู่ใต้ดิน หรือแม้แต่กล้องโทรทรรศน์ ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่สามารถมองเห็นสสารมืดได้โดยตรง แต่ว่าการมีอยู่ของมันสามารถอนุมานได้จากผลกระทบกับแรงโน้มถ่วงที่มีต่อสสารปกติ ที่สามารถมองเห็นได้ ยกตัวอย่างเช่น เส้นโค้งของการหมุนของกาแล็กซี เมื่อนักดาราศาสตร์สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของดวงดาวที่อยู่ในกาแล็กซี่ พวกเขาพบว่าดาวฤกษ์ที่อยู่รอบนอกของกาแล็กซี่มันเคลื่อนที่เร็วพอๆกับดาวฤกษ์ที่อยู่ข้างในใจกลางของกาแล็กซี่ ซึ่งมันเป็นไปได้ยาก เพราะความเร็วในการหมุนควรที่จะต้องลดลงตามระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของกาแล็กซี่ และมันสามารถอธิบายได้ถึงการมีอยู่ของสสารมืด เพราะว่าสสารมืดมันเข้ามามีบทบาทกับมวลและแรงดึงดูดของกาแล็กซี่ เลนส์ความโน้มถ่วง เมื่อแสงจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้นเคลื่อนที่ผ่านวัตถุที่มีขนาดใหญ่เช่น กระจุกกาแล็กซี่ แสงจะถูกหักเหโดยแรงโน้มถ่วงของวัตถุ ปริมาณการโค้งสามารถใช้คำนวณมวลของวัตถุได้ ซึ่งมันพบว่ามันมีค่ามากกว่าวัตถุที่เราสามารถมองเห็นได้มาก สสารมืดจึงเข้ามามีบทบาทอีกคำตอบของคำถามนี้ โครงสร้างขนาดใหญ่ การสังเกตการกระจายขนาดใหญ่ของดาราจักรและกระจุกดาราจักร มันเผยให้เห็นโครงสร้างที่สอดคล้องกับการกระจายตัวของสสารมืด ที่ได้ทำนายไว้ในการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ เชื่อว่าสสารมืดมีบทบาทสำคัญในการวิวัฒนาการและการก่อตัวของกาแล็กซี สสารมืดเป็นสสารที่มากที่สุดในเอกภพ มันมีนัยสำคัญของมวลรวมของกาแล็กซี ผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงจึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างโครงสร้างของกาแล็กซีเมื่อเวลาผ่านไป สสารมืดส่งผลกระทบต่อการก่อตัวของกาแล็กซี กาแล็กซีจะรวมตัวกันเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ เช่น กระจุกกาแล็กซี และสสารมืดก็มีอิทธิพลต่อสิ่งนี้ เนื่องจากแรงดึงดูดของสสารมืดทำให้โครงสร้างของพวกมันรวมตัวเข้าด้วยกัน และบทบาทที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของสสารมืดคือการก่อตัวของรัศมีดาราจักร รัศมีของกาแล็กซี่เป็นพื้นที่ของอวกาศที่ล้อมรอบดาราจักรเอาไว้ สสารมืดมีอิทธิพลต่อแรงดึงดูดของรัศมีเหล่านี้ การกระจายของสสารมืดและสสารที่มองเห็นได้ในกาแล็กซี่มันทำให้เกิดความแตกต่างในเส้นโค้งการหมุนของกาแล็กซี่ ซึ่งสามารถอธิบายการกระจายของสสารที่อยู่ภายในดาราจักร และความแตกต่างเหล่านี้สามารถนำไปสู่การก่อตัวของลักษณะต่างๆ เช่น แขนก้นหอยในดาราจักร ความเชื่อมโยงระหว่างสสารมืดและหลุมดำ มันเป็นหัวข้อของการวิจัยและการถกเถียงที่กำลังดำเนินอยู่ในหมู่ของนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ถึงแม้ว่าพวกเราจะยังหาคำตอบที่แน่นอนของความสัมพันธ์ของทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้ แต่มันก็มีหลายวิธีที่ทั้งสองสิ่งนี้จะถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน ความเชื่อมโยงอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้ คือบทบาทของสสารมืดในการก่อตัวและวิวัฒนาการของหลุมดำ เชื่อกันว่าในดาราจักรส่วนใหญ่จะมีหลุมดำมวลมหาศาลที่อยู่ใจกลาง และการก่อตัวของหลุมดำเนี้ยอาจจะได้รับอิทธิพลของการมีอยู่ของสสารมืด แรงดึงดูดของสสารมืดสามารถทำให้เกิดก๊าซฝุ่นที่สะสมอยู่ในใจกลางของกาแล็กซี ซึ่งนำไปสู่การก่อตัวของพื้นที่หนาแน่นที่เรียกว่า Proto-Galactic Disk และหลังจากนั้นดิสก์นี้จะสามารถยุบตัวเพื่อสร้างหลุมดำมวลมหาศาลได้ และนอกจากนี้มันได้มีทฤษฎีที่คาดว่าสสารมืดอาจประกอบไปด้วยหลุมดำที่อยู่ในยุคดึกดำบรรพ์ ซึ่งเป็นหลุมดำที่ก่อตัวขึ้นในเอกภพที่อยู่ในยุคแรกเริ่ม หากว่ามันเป็นในกรณีนี้ก็หมายความว่าหลุมดำและสสารมืดมันมีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด เนื่องจากว่าพวกมันจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบพื้นฐานชนิดเดียวกัน